อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
IceAmena นะคะ
มีมี่เหมือนฝันนะคะ
เรามาจากเรื่องอะไรกันเอ่ย
เรามาจากเรื่อง Player ไม่อาจห้ามรักค่ะ หนูรับบทเป็นปันปนกรค่ะ
รับบทเป็นพี่พลอยค่ะ ในเรื่องก็จะเป็นนักแสดงค่ะในเรื่อง
เออ
สำหรับปันปันก็จะเป็น graphic designer ค่ะ
ค่ะ
อ่ะบอกเส้นเรื่องคร่าวๆหน่อยสิว่ามันยังไงบ้าง
คร่าวๆที่แปลว่า
ที่แปลว่าไม่ spoil ใช่ไหม
spoil ไว้ที่หลัง
spoil ไว้ที่หลัง
จะไปไว้ที่หลัง ก็ในเรื่องพี่พลอยเป็นนักแสดงค่ะ เป็นนักแสดงที่ มีปมเรื่องความรัก หมายความว่าไม่เปิดใจให้ใคร ก็เลยเป็นคนที่มี character ที่คนดูในช่วงแรกอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมถึงทำแบบนั้น เฮ้ยทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ ผู้กำกับเตือนตั้งแต่แรกแล้วว่าระวังนะ
อืม
ระวังว่าจะมีคนไม่ชอบในช่วงแรก เพราะเขาจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงใจร้ายจัง แต่ว่าต้องให้ติดตามกันไปเรื่อยๆว่าทำไมพี่พลอยถึงใจร้าย
ใช่ ส่วนปันนี่ก็พยายามเหลือเกินที่จะเปิดใจพี่พลอย แต่ไม่ใช่เพราะความรักในช่วงแรกหรอกนะคะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าเราต้องการอะไรบางอย่างจากเขาค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า player เพราะว่าเหมือนปันเนี่ยพาตัวเองไปเจอปัญหาชีวิตละกันค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าพี่พลอยพิชชาคนเนี้ยจะต้องมีสิ่งที่ฉันตามหาแน่ๆ อันนี้คำนี้ก็จะอยู่ใน trailer นี่ก็คือเป็น keyword หลักของเรื่อง
ได้หรอกได้หรอก
ใช่เลย
<laughs> ค่ะ
เห็นว่าตอนที่เรามา cast เนาะ
ค่ะ
ก็แบบ first impression ในการแบบเจอกันครั้งแรกเหมือนว่าไอซ์แบบโอ้ยเลือกเลยน้องคนนี้โอ้ยต้องเล่า moment นั้น
<laughs> ไหนเล่าใหม่สิ
ก็ คือประทับใจตั้งแต่วัน cast เพราะว่าเราเป็นคนชอบคนโกโก้เป็นคนชอบแบบจึ๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว moment วัน cast ที่เขาบอกว่าเอ้ยเขาลืมบท เพราะว่าแบบเขามองหน้าเราแล้วเขาลืมอันนั้นน่ะยังไม่ประทับใจเท่ากับตอนที่เขาวิ่งเข้ามาเอากระเป๋าตอนที่เขาลืมกระเป๋าแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยหนูลืมกระเป๋าแล้วก็วิ่งเข้ามาเอากระเป๋าเปิดประตูมาแล้วก็วิ่งเข้ามาเอากระเป๋าแล้วเราก็แบบมองแล้วเขาก็ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะแล้วก็ไปอีกรอบนึงแล้วเราก็เออน่ารัก
<laughs> แล้วเขาเป็นคนไปหยิบกระเป๋าให้หนูแบบหนูน่าจะวางไว้แบบมุมห้องไกลๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เปิดประตูมาจากอีกฝั่งหนึ่งแล้วหนูก็บอกว่าหนูลืมกระเป๋าหนูไม่รู้อยู่ไหนหนูขอโทษค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มุมห้อง
แล้วในมุมกลับกันที่แบบว่าเห็นพี่ไอซ์ครั้งแรกเพราะจริงๆแบบโหเขาแบบดูแบบมีความแบบเชี่ยวชาญประสบการณ์นะเออ
อืม มีออร่า
ยังไงกลัวไหม
ใช่ คือวัน cast คือหนูเนี่ยเป็นแสดงเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของมี่เลยนะคะ มี่ก็เลยรู้สึกว่า เข้าใจเลยว่านักแสดงที่มีประสบการณ์แล้วเขาแบบส่งความรู้สึกให้เราหรือว่าส่งสายตาหรือว่าส่งอารมณ์ให้เป็นยังไง เพราะว่าเขาอะเป็น partner ที่หนูรู้สึกว่าทำงานด้วยแล้วค่อนข้างจะง่ายมากๆเลยค่ะ
อื
ดุ
จริง
ม
ดุไหมอ่ะไม่ดุไหม
ๆอืมหนูไหม
อืม มีไม่เรียกว่าดุเรียกว่าคุยกันมากกว่าว่าแบบเอออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เรียกว่าดุขนาดนั้น
อืม ไม่เรียกว่าดูเรียกว่าแนะนำแล้วก็แบบแชร์ประสบการณ์กันไปมาประมาณนี้ค่ะ
แชร์กัน เพราะว่า partner ที่ดีจริงๆก็ควรแชร์กันเนาะควรคุยกันว่าเออเรามองทิศทางเดียวกันไหมเราอะไรยังไง
อืม ใช่แล้วเราก็คุยกันเยอะมาก
ใช่ช่วงแรกเราคุยกันทุกวัน
ในช่วงแรก ใช่ค่ะ
อืม
หน้ากล้องหลังกล้องมีแบบแอบเมาอะไรไหมสมมติว่า character พี่เขาวิที่เราเห็นนะทุกคนเห็นนะแต่จริงๆข้างหลังเนี่ยเขาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยทำงานด้วย
เห็นหุ่นดีแบบนี้ชอบกินช็อกโกแลตมากเลยนะคะ
ในเรื่องคือไม่กินของหวานใช่ปะ
ในเรื่องนี่เอาไปให้อ๋อพี่ไม่กินของหวานนะคะแต่ความจริงคือ มี่เมื่อไหร่จะทำคุกกี้มี่เมื่อไหร่
ใช่เป็นคนติดของหวานนะคะเป็นคนติดช็อกโกแลตมากทุกคนจะรู้ถ้าติดตาม IG ทุกคนจะรู้ว่าเป็นคนกินของหวานหนักมากโดยเฉพาะช็อกโกแลตอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เป็นคนชอบทำขนมเราก็เลยอยากกินฝีมือที่เขาทำเพราะว่าเขาเคยทำมาให้แล้วอร่อยค่ะ
อืม หนูเคยทำให้สองรอบหนูเคยทำเค้กวันเกิดให้เขาแล้วก็ทำคุกกี้
อืม เค้กวันเกิดอร่อยมากอยากกินอีก
ยากใช้เวลาเป็นวันเลย
Thank you
อะไรนี้ต้องเมาส์กลับบ้างอะแล้วน้องเป็นไงคะแบบแบบน่ารักสดใสแบบ
น้องเป็นคน energy ดีโดยเฉพาะในวันที่อันนี้คือ part ตอนที่เราทำงานเนาะหมายความว่าวันที่ตอนที่เราถ่ายอยู่มันจะมีบางฉากแล้วก็บาง moment ที่เราป่วยเราไม่สบายอะไรเงี้ยน้องเขาก็จะพยายามแบบฮึบเราขึ้นมาหมายความว่าเราขี้หนาวด้วยมันมีฉากหนึ่งที่รู้สึกประทับใจมากที่ยังเล่าอยู่ตลอดก็คือเหมือนน้องให้กำลังใจว่าแบบเอออีกนิดเดียวนะอีกแบบเออเราจะสู้ไปด้วยกันนะอีกแป๊บเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เราอะถ่ายกันหนักมากๆถ่ายติดๆกันแล้วก็
อืม แล้วก็เกือบจะป่วยเขาก็เกือบจะป่วย
ใช่แล้วก็ไม่สบายเพราะว่าเป็นคนโดนฝนโดนอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่สบายแล้วเป็นช่วงที่ฝนตก
ใช่
อืมก็เลยแบบประทับใจตรงนั้นด้วย
ใช่เพราะเรารู้สึกว่าปกติอะเราจะเข้าด้วยกันเยอะมากแล้วพอเป็นฉากนั้นเหมือนเขาเข้าคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยเหมือนเราช่วยอะไรไม่ได้เพราะเราไม่ได้อยู่ใกล้กับเขาอย่างเงี้ยค่ะก็มองเขา
อืม
หนาว
ใช่หนาวมากแล้วก็เหมือนจะไม่ไหวอะค่ะแล้วน้องก็แบบให้กำลังใจแล้วก็คือเหมือนแบบเป็นกำลังใจที่ดีมากเพราะตรงนั้นไม่มีใครแล้วเราก็หันไปมองแล้วน้องก็แบบ
อืม อืม
อีกนิดนึงนะเหมือน feel แบบอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงนะอะไรเงี้ยจะจบแล้วเพราะว่ามันเป็น
ใช่
cut สุดท้ายอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ด้วยเวลาด้วยทุกอย่างมันก็แบบว่าเร่ง
อืม ใช่ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีในเวลาที่เราต้องการพอดีค่ะ
โอ้
นี่สโลแกนใหม่แล้วเนี่ย
ยตายแล้ว
<laughs> พูดเองก็เขิน
อะไรงี้ทำงาน ใช่ ทำงานแบบร่วมกันมาจนแบบว่าจบซีรีส์แล้วเนาะก็แบบเตรียมใกล้ฉายแล้วเราได้แบบมุมมองอะไรจากคนบ้างคะเพราะว่าจริงๆเราก็เหมือน
ค่ะ
วัยที่เราต้องมาจูนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจากตัวละครหรือจากยังไงนะ
ทั้งจากตัวละครแล้วจากแบบว่าตัวของพี่เองแล้วเราจะได้แบบเรียนรู้อะไรจากพี่เขาบ้างหรือว่าน้องบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้เยอะแยะเลยค่ะการทำงานในกองถ่ายโดยเฉพาะเป็นเรื่องแรกของหนูใช่ไหมคะ คือหนูรู้สึกว่าทุกๆวันที่หนูไปกองถ่ายอ่ะมันมีเรื่องใหม่ๆให้หนูเรียนรู้เสมอแม้ว่าจะเป็นวันติดกันทั้งการ เข้าใจคนอื่นแล้วก็เข้าใจระบบงานแต่ว่าเขาอะค่ะมีประสบการณ์ใช่ไหมบางทีเขาก็จะมาบอกทางลัดหนูก็มีอืม
ส่วนเราก็ เขาเรียกว่าอะไรมีประสบการณ์ก็จริงแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่เราได้เจอน้องได้เจอ
อืมอืมอืม
ทุกๆคนแล้วก็เป็น GL เรื่องแรกด้วยมันก็ ใหม่สำหรับเราเหมือนกันเราก็เรียนรู้ทุกอย่างในกองไปพร้อมๆกับเขาแต่ว่าอะไรที่เราพอแนะนำได้จากประสบการณ์ที่เรามีเราก็แนะนำแต่ส่วนใหญ่เราก็จะสังเกตแล้วก็ฟังสิ่งรอบข้างแล้วก็ไปตามบรรยากาศที่มันเป็นณตรงนั้นนะคะ
แล้วไลฟ์สไตล์อะไรของเราเปลี่ยนไปไหมเพราะว่าแบบเหมือนเอ้ยแบบคนนี้ก็
ค่ะ
character อย่างนี้คนนี้ก็เป็น character เนี่ยแบบไลฟ์สไตล์ที่เราเคยทำมาเฮ้ยมาเจอแบบน้องที่มีความสดใสเริงร่ามีพี่ที่มันทำให้เราแบบมีอะไรที่ซึมซับกลับมาที่ตัวเราเอง
เขาก็ทำให้เรานิ่งขึ้น มีสติขึ้น <laughs> เออหนูเป็นคนคิดเร็วแล้วก็คิดเร็วแล้วก็คิดเยอะอย่างเงี้ยค่ะบางทีพี่เขาก็จะแบบคามเราอืม
ส่วนสิ่งที่ได้จากน้องก็คือเหมือน ได้ความ positive อะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเออเขาเป็นคนบางทีคิดเร็วคิดเยอะก็จริงแต่เขาจะมี moment ของความคิดดีคิดบวกแล้วก็ให้กำลังใจในก็ที่บอกว่าให้กำลังใจในเวลาที่ต้องการอันนั้นคือจริงๆค่ะ
อืม
อืม
หนูว่ามันก็เป็นแบบซึ่งกันและกันเวลาที่แบบหนูเหนื่อยคือหนูอะรู้สึกแปลกมากเพราะว่าหนูเหนื่อยทุกวันเลย <laughs> แต่ว่าหนูมีความสุขทุกวันเลยที่ไปกอง
เพราะว่าเขาเข้าฉากตลอด
หนูว่ามันก็เป็นแบบส่ง energy กัน
ใช่
งั้นถ้าต้องขอสามคำแต่ละคนอ่ะสามคำให้แต่ละคน
อุ้ย
สามคำ
สามคำสามประโยคก็ได้ที่แบบเราอยากว่าคนเนี้ยต้องแบบนี้เลยอืม
หนูบอกก่อนก็จะบอกว่า proud of you ภูมิใจในตัวอยู่นะ เก่งมากๆเลย
แค่จะบอกว่าเก่งมากๆเหมือนกัน
อุ้ย อุ๊ย
แล้วก็จะบอกว่า อยู่เป็นคน positive มาก แล้วก็เป็นคนที่ ตั้งใจแล้วก็มีความคิดที่แบบ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไปข้างหน้าตลอด อืมเก่งมาก
อืมขอบคุณค่ะ
ๆเกินสามคำแล้วแน่เลยอะ
เกินแล้วสามพารากราฟแล้ว
ได้เลยสามคำสามประโยค อ่ะงั้นฝากถึงแฟนๆหน่อยเพราะว่าโอ้โหอย่างขนาด teaser ออกมานี่คือยอดวิวนี่สูงมากอ่ะฝากถึงพี่แฟนฝากถึงขอบคุณแฟนๆที่แบบติดตามเริ่มติดตาม
อืมขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามซีรีส์เรื่อง Player แล้วก็พวกเราสองคนก็ตั้งใจมากๆ ไม่ใช่แค่พวกเรามีทีมงานทุกคนที่แบบตั้งใจที่จะทำผลงานชิ้นนี้ให้ออกมาเป็นที่ถูกใจของทุกๆคน แล้วก็มันไม่ใช่แค่ดูเพื่อความบันเทิง แต่มันจะมีแง่คิดอะไรบางอย่างที่แฝงเข้าไปในเรื่องราวนี้ด้วย ก็อยากให้ทุกคนติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ฝาก Player ไม่อาจห้ามรักไว้อีกรอบหนึ่งนะคะ First Episode วันที่ 3 ตุลาคมนี้นะคะ ที่พารากอนแล้วก็ฉายทาง iQIYI แล้วก็ YouTube ของ Hard Pop Studio ค่ะ
โอเคช่องทางติดตามตัวเองมีไหม
อ๋อ ของหนูก็จะมี Instagram นะคะ MemiBae MEMIBAE ค่ะ ชื่อเดียวกันใน TikTok นะคะ แล้วก็ใน X จะเป็น MemiBae 11 ค่ะ ฝากด้วยค่ะ ของอามีนา
ice_amina ค่ะ Instagram แล้วก็ทุกช่องทางค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตเดี๋ยวพี่เอาใหม่